ขึ้นมาแล้ว หล่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายภูผาพังโบบี้นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศค่ะ กำลังรอ พามาชมพังน้องส้มนะคะกำลังอาบน้ำค่ะ
เดี๋ยวต้นไทรลูก ไปงานบอกเสียงเลย
กำลังอาบน้ำตอนนี้ นี่ภูผาของเรานะคะ
เฮ้ย พี่
กำลังมา ถึง แม่น้ำนะคะ นี่เป็น หน้าแล้งนะคะน้ำจะเหลือ
แรงมากครับ
เล็กๆหน่อย
ไม่ค่อยจะมีน้ำ
แล้งมากนะคะไม่ค่อยมีน้ำเลย สังเกตดูน้องส้มนะคะยืนได้แค่นี้ค่ะ
ภูผากินน้ำหัวครับผม ภูผากินน้ำหัวครับส้มโอกินน้ำหางนะครับผม
ภูผาจะกินฝั่งหัวนะคะ แล้วก็ไหลมาหาน้องส้มฝั่งหางนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ นี่เป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำ บรรยากาศหญ้าเขียวชอุ่มอยู่นะคะ
เอานะภูผา คุณ ไปเว้ย
นี่ค่ะ
เฮ้ยมุน
เรา
มุน มุน เอา
เห็นภาพ
เห็นดูต้นไหม เห็นดู มองตรงเข้ามาดู
ค่ะ ทั้งกินหญ้าทั้งอาบน้ำนะคะ
แรงมากครับ ก็จะมีน้ำเลยครับ
แต่น้ำก็
ว่าจะลงอาบน้ำลงอาบไม่ได้เลยครับผม
เย็นสบายนะคะ ลงอาบได้แค่นี้นะคะ ผังน้ำส้ม ขึ้นขัดถูนะคะ
เดินมาเดิน
ขัดถูให้สะอาด
โอ้ย มันยากจริงๆเลย โอ้ย
ภูผาก็ขัดเช่นกันนะคะ
เอาครับผม
ขัดงานะคะ
เย็นมากครับผม
น้ำไม่เยอะแต่ก็เย็นมากเลยนะคะควานอ้วนบอก
เออบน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  บนสู้แค่สู้อ่ะ สู้บน เอาบนบนสู้บน สู้เออเอาเออ เอามาตักตัก เอาบนสู้บนตัก เอาบนสู้บนสู้บน
เล่นน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะ
สู้บนสู้ เออจำเออจำ
มาดูที่ฝั่งน้องส้มนะคะ นี่ก็จะขัดนานหน่อยเพราะว่าใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะ ใหญ่อ้วนมากต้องขัดนานนิดนึงจ้ะ
เออจับมือจับมือจับมือ บอกนะครับบนน้ำนะครับผม ได้ทำได้ไม่วันฮะ ยังได้ยังอ่ะอุ้ย เอา เฮ้ยไม่มาไม่มา เดี๋ยวหาประกาศอยู่เนี่ยมัน เอาเอาเอา เออเอา เฮ้ย เอา มามามา มา
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ทุบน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  เออทุบนทุบนทุบ
ภูผาก็เล่นน้ำอย่างสบายใจเลยค่ะ
ตาบนตาบน ตาบนนี่ตาบน ตาบนทุบนเออ ว้า ตาบนทุบนทุบ บนบนบน พูดแล้ว เอาขึ้นขึ้นผมไปไปกัน ไปไป ครับผมมาเสร็จแล้วครับผมไป
ภูผาเสร็จแล้วนะคะ
ไปไป ไปไปไป โอ้ยผมเยอะมากเลย
แต่น้องส้มยังไม่เสร็จนะคะ
เสร็จแล้วครับผมมาเสร็จแล้ว
เพราะว่าใหญ่มาก
โอ้ย โอ้ยไอ้พี่มาเป็น
ขึ้นมาแล้ว รอเลยนะคะ
รอแล้วครับผม
ไปก่อนแล้วค่ะ นี่ ของน้องส้มยังขัดไม่เสร็จนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ น้องส้มของเราเนี่ยตัวใหญ่มาก อาบน้ำนานนะคะยังไม่เสร็จ เรา
บนบนบนไปบนบน
ตามไปดูภูผากันค่ะ ภูผาเดินไปทางนู้นแล้วนะคะ ตอนนี้ภูผาของเราถึงรถแล้วนะคะ มารอที่รถค่ะ นี่น้องส้มของเรากำลังเดิน มาอย่างสบายใจนะคะตามหลังภูผามาค่ะ มาแบบช้าๆไม่รีบเลยนะคะ เดินไปถึงรถแล้วนะคะ
ตัวหมด
นี่ค่ะ น้องส้มของเรากำลังจะขึ้นรถนะคะ
เออ
ค่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะ ตามไปดูภูผาค่ะ
ไปมา โอ้ นี่พยางเหรอ
ภูผาของเราก็ขึ้นรถเหมือนกันค่ะ เออ ค่ะ ตอนนี้ภูผาของเราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่บนเขานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศบนเขานะคะ ค่ะ อย่าลืม ฝากแม่ๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพลายภูผาพังโบวี่ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆของเราทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ